เครือข่ายต้านโรคไม่ติดต่อ หรือ NCD Alliance ออกโรงกระตุ้นเตือนภัย โรคอ้วนในเด็กว่าถึงจุดวิกฤตสถิติเด็กอ้วน 2 เท่าของรุ่นพ่อแม่ หากไม่แก้ไขอีก 5 ปี คนไทยอายุ 20 ปีขึ้นไป 1 ใน 2 คน จะทั้งอ้วนทั้งป่วย รองศาสตราจารย์นายแพทย์เพชรรอดอารี นายกสมาคมเครือข่ายโรคไม่ติดต่อไทย ระบุว่าสาเหตุสำคัญของโรคอ้วนในเด็ก คือการซื้อและบริโภคอาหารและเครื่องดื่มหวานมันเค็มต่างๆ ตามสื่อตามกระแสนิยม ตั้งแต่ยังเป็นเด็กเล็ก สร้างนิสัยการกินที่ผิดจนแก้ไขยากเมื่อโตขึ้น ปัจจุบันผู้ผลิตและจำหน่ายใช้เทคนิคการตลาดอาหาร เช่น การโฆษณาใช้เนื้อหาที่ดึงดูดใจ การจำหน่ายในสถานศึกษา การจำหน่ายแบบตรงและออนไลน์ การจูงใจด้วยราคา การแลกแจกแถมชิงโชค การบริจาคอาหารสินค้าตัวอย่างให้เข้าถึงเด็กในโอกาสต่างๆ ดังนั้นเพื่อแก้ไขปัญหาอย่างยั่งยืน เครือข่ายสุขภาพจึงร่วมกันยกร่างกฎหมายคุมการตลาดอาหารและเครื่องดื่มที่ส่งผลกระทบต่อสุขภาพ โดยมีหลักฐานทางวิชาการว่าการใช้กฎหมายที่เข้มแข็งควบคุมการโฆษณาการตลาดอาหารที่ไม่ผ่านเกณฑ์มาตรฐานทางโภชนาการที่เหมาะสมนั้น จะส่งผลดีต่อการแก้ปัญหาโรคอ้วนในเด็กอย่างชัดเจน